แอนนาเสือ ช่างแต่งหน้าเขาหล่อมาก อย่างกับลูกครึ่งเลย ช่างแต่งหน้าแอนนาเสือหล่อแบบลูกครึ่งเลย ยายน้อยบอกว่าลดกิโลแล้วค่ะโอ้ยอีพวกเคียนี่ถามแต่เรื่องลดความอ้วนเนาะ กูจะตายอยู่มาถามแต่เรื่องลดความอ้วนเฮียช้างลากเย็ด แทนที่จะบอกคุณแม่ดีขึ้นหรือยังอีดอกทองถามแต่ลดกี่โลละลดกี่โลละ อยากจะให้สุขภาพแข็งแรง มีเงินถ้าป่วยมันก็ทรมานเนาะ นอนก็ทรมานตื่นขึ้นมาก็ทรมานนั่งอยู่ก็ทรมาน ถ้าสุขภาพเราไม่แข็งแรงน่ะรู้ป่ะ เอาไอ้ในชามนั่นน่ะตักใส่ถุงแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นช่องที่เธอแช่เมื่อวาน ล้างมือก่อน ก็ป่วยไงป่วยตั้งแต่วันเสาร์ตื่นขึ้นมา9 โมงเช้าตื่นสายแล้วตื่นขึ้นมาก็ หลังนี่เดี้ยงเลยขยับเขยื้อนไม่ได้ เดินตัวตรงๆได้ แต่เอี้ยวก้มไม่ได้ พิงก็ไม่ได้ ยกเท้าขึ้นมาจะใส่ถุงเท้าก็เจ็บ นะถุงอยู่ในถุงแดงๆอะตักใส่ถุง แล้วไปแช่ช่องที่เธอแช่เมื่อวานน่ะ แล้วก็ไข่ก็ไปแช่ที่เดิม แล้วถ้วยชามล้างให้ฉันหน่อยฉันเป็นกระดูกไขสันหลังทับเส้นประสาทฉันก้มไม่ได้ ก็เมื่อคืนเนี่ยจะอ้วกทั้งคืน ตาบวมปุ๋ยเพราะเรากินยาแล้วมันแพ้ไงยาแก้ กระดูกอักเสบอะ แต่ก้องก็ไปซื้อมาให้กิน แต่วันนี้ดีขึ้นเยอะแล้ววันนี้แบบว่าตื่นขึ้นมาแบบก้มเกิมพอได้ไม่ปวดหลังแต่ว่ามี คนที่ร้านเสื้อยืดข้างล่างเขามาพ่นยาข้างหลังให้แม่ละ โอ้กินยาเยอะไม่ได้ค่ะมันอันตรายเราแก่แล้วนะคะ63แล้วเดี๋ยวมันตายค่ะ กินยาพอประมาณก็พอกินเยอะไม่ได้เรามีสเปรย์สนั่นไตรภพพ่นไง อันนี้พ่นมันไม่อันตรายไง ยาที่มันแก้กระดูกปวดกระดูกอะไรพวกนี้มันอันตรายมันกินแล้วกระเพาะทะลุไง กินแล้วกระเพาะมันทะลุซ้อนถุงได้ถุงจะได้ไม่แตกในตู้เย็น ผูกแล้วก็ซ้อนถุงอีกชั้นหนึ่งผูกก่อน ร้านแม่ตอนนี้ไม่ได้ขายอาหารแล้วขายกัญชา ตั้งแต่วันที่9มิถุนากัญชาถูกกฎหมายแล้วก็ขายเป็นกัญชาทั้งร้านแล้วเลิกขายอาหารแล้ว แต่น้ำปั่นนะมีแต่ว่าลูกจ้างมันยังทำไม่เป็นก็เลยยังไม่ได้ขาย เอาไว้ ให้ตากล้องค่อยๆสอนเพราะพวกนี้อ่ะมันให้มันทำงานมากไปมันก็ออกก็เลยช่างหัวมันยังไม่ได้ขายน้ำผลไม้ปั่น เรามีขายแต่ว่าลูกจ้างมันยังไม่เป็นกันเลยไงก็เลยขี้เกียจ ให้ตากล้องไปสอนพวกมันไง ไข่ไว้ที่เดิม ไอ้น้ำแกงไปใส่ตู้เมื่อวานที่เธอเอาของออกตู้นั้นไงตู้ข้างที่มีชามไก่ และชามในถังอะไรเธอล้างให้ฉันหน่อย ขายอาหาร อาหารแพงจะไปหา เจ๊งสิเธอแล้วก็มีแต่ลูกจ้างโง่ๆเหี้ยๆมาแล้วก็มาทำข้าวของเราเสียหาย มีแต่คนเลวๆทั้งนั้น18มงกุฎทั้งนั้น ฉันก็เลยขายแต่กัญชาอย่างเดียวเพราะมันถูกกฎหมายแล้วอะ ที่ร้านมีทุกอย่าง มาได้เลย cannabis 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 อยู่ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2บ้านเลขที่ 120/112 เป็นตึกแถว1คูหา เปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม มีทั้งผงปรุงรสกัญชาหมูผงปรุงรสกัญชาไก่ มีทั้ง เครื่องเทศกัญชา มีทั้งดอกกัญชาขาย มีทั้ง สบู่ ยาสีฟัน มีหมด มาซื้อได้เลย มีทุกอย่างที่ร้านมาเลยค่ะ แล้วก็ ไม่ได้ขายอาหารเท่านั้นเอง ชากัญชา ชาเป็นซองก็มีเป็นผงก็มี CBD กาแฟ CBD โกโก้ CBD rose tea CBD coffee CBD โกโก้ CBD สตรอเบอรี่ CBD Thai tea CBD green tea CBD green apple มีทุกอย่างเลย ขายดีไหมคะขายดีค่ะ ดีกว่าขายอาหารน่ะ ขายอาหารมันแบบ ของมันแพงมากทำแล้วก็เจ๊งทำแล้วก็เจ๊ง ลูกจ้างก็เหี้ย3 วันออก4 วันออกพอมาใหม่มันก็เหี้ยมาเปิดดึงปลั๊กตู้เย็นออกจนของในตู้เย็นแล้วเน่าเสียหายหลายหมื่น พอโทรไปว่ามันบล็อกเราหมดเลยอุ้ยเลวเจอแต่ลูกจ้างเลวๆที่ เข้ามา เป็นพันคนเลวหมดเลยโอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ มีก็เราเป็นคลินิกไง THC คลินิกแพทย์แผนไทยรักษาผู้ป่วยมะเร็งเบาหวานความดัน เนี่ยก็ที่ฉันปวดหลังไม่ต้องไปผ่าเนี่ยก็ใช้สเปรย์สนั่นไตรภพเนี่ย ถ้าไปโรงพยาบาลป่านนี้มันจับกูไปผ่าแล้วต้องนอนโรงพยาบาลต้องไม่รู้ตั้งกี่เดือนหมดอีกตั้งกี่ล้าน บอกกระดูกไขสันหลังทับเส้นประสาทไง อันนี้เราก็พ่นสเปรย์เนี่ยจนมันหายอักเสบแล้วก็กินยาแต่ยาเพิ่งกินเมื่อวาน อาหารต้นทุนไม่สูงหรอกแต่ว่ามันลูกจ้างมันเหี้ยมันไม่มีลูกจ้างดีๆมีแต่ลูกจ้างเหี้ยๆ18 มงกุฎทั้งนั้น ไม่เป็นก็มาตอแหลว่าเป็น แล้วก็แต่ละคนมาก็โอ้โห เห็นแล้วกุ้มใจเข้าใจยัง เราก็ทำในสิ่งที่ว่าเราไม่ต้องพึ่งเพราะว่าถ้ารับสมัครแม่ครัวมันหายาก ล้านคนจะมีสัก หมื่นคนที่ทำเป็นนอกนั้นก็ไม่เป็นแต่ ตอนนี้ที่ร้านขายพวกกัญชาเนี่ย แค่พนักงานพูดภาษาอังกฤษมันก็ขายได้แล้ว เพราะมันไม่ต้องทำอะไรแค่ยืนขาย มันแค่ยืนขายไง อยู่ประตูน้ำไง ประตูน้ำใบหยกเป็นตึกแถวหนึ่งคูหาชื่อร้านแคนนาบิดบ้านเลขที่ 120/112 ทางเดินระหว่างใบหยก1ไปใบหยก2แล้วคลินิกก็อยู่ชั้น2ศูนย์การค้าอินทราสแควร์เปิดมาเกือบจะ4 ปีแล้ว อีพวกเหี้ยเนี่ย ดูกูทุกวันแต่ไม่รู้ว่ากูทำอะไรนะโง่มากเลยดูกูทุกวันแต่ไม่รู้ว่ากูทำอะไรบ้านกูอยู่ตรงไหน โง่ ป้านอมอย่ามาตอแหล กูไม่ได้เข้าโรงพยาบาลรัฐกูเข้าโรงพยาบาลเอกชน ไม่รู้จริงอย่ามาตอแหลอย่ามาคอมเมนต์ กูไม่ได้เข้าโรงพยาบาลรัฐค่ะ กูเป็นไฮโซเข้าโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็ใกล้บ้านพญาไท1โรงพยาบาลชั้น1ของประเทศ กูไม่ได้ไปโรงพยาบาลกระจอก สเปรย์สนั่นไตรภพสเปรย์สนั่นไตรภพขวดละ500ค่าส่ง100ทักไลน์มาเลย @leena.gang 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 ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหด ส่งเคอรี่วันเดียวได้รับขวดหนึ่ง60 ml ฉันน่ะถ่ายรูปให้คุณดูไม่ได้เพราะว่า Facebook มันบล็อก มันไม่ให้ลงอะไรที่เกี่ยวกับกัญชาลงไม่ได้เข้าใจยัง ลงรูปไม่ได้ค่ะ แสงบอกแม่เหมือนจะมีม็อบแต่ทำไมเงียบไปอ้าว เงียบก็เพราะอะไรอ่ะเพราะว่า นายทุนมันไม่จ่ายตังค์อ่ะ ทักษิณมันไม่จ่ายมันใช้วิธีใหม่เอาลูกสาวมันเนี่ยไปจัดงานอีเวนต์เข้าใจยังใช้รูปแบบใหม่ละให้ลูกสาวไปจัดงานอีเวนต์ ม็อบไม่มีตังค์จะมาเคลื่อนไหวยังไง เขาไม่มีตังค์แล้วหมดตัวกันหมดแล้ว